Welcome student, come back to our classroom. Today we will learn about Halloween Day. Do you know Halloween? Do you know Halloween? Okay, let's start. ครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวันฮาโลวีนนะครับ ว่ามันคือวันอะไรนะครับ มันจะน่ากลัวขนาดไหนนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าเรามีอะไรบ้างนะครับคำศัพท์เกี่ยวกับวันฮาโลวีนของเรานะครับ Vocabulary. The first, everyone repeat after me. First, bat, bat, ghost, ghost, mummy, mummy, Jack O' Lantern, Jack O' Lantern, devil, devil, witch, witch, cemetery, cemetery, cauldron, cauldron. โอเค good ครับเราไปดูกันนะครับว่าคำศัพท์ของเราแต่ละคำนั้นความหมายของมันคืออะไรนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ Okay, the first word, bat, bat. Everyone repeat after me. Bat, bat. Good. How do you spell? B A T, bat. One more time. B A T, bat. ค้างคาวนะครับ bat ก็คือค้างคาวนะครับ ดูในรูปนะครับ ก็คือค้างคาวนี่เองนะครับ โอเค good job. Next, devil, devil. Okay, repeat after me. Devil, devil. Good. What does it mean, devil?
แปลว่าอะไรครับ Devil ใช่ครับ ก็คือปีศาจนะครับ Devil ก็คือปีศาจ โอเค good. How do you spell? D E V I L Devil. One more time. D E V I L Devil Devil ก็คือปีศาจนะครับ ไม่ไม่มีใครอยากเจอปีศาจนะครับ มีใครอยากเจอปีศาจไหมครับ โอเค ไม่มีนะครับ Devil นะครับ Next, ghost. Ghost. Do you know ghost? What does it mean? Ghost คืออะไรครับ Ghost คืออะไรครับเด็กๆ ใช่ครับ ก็คือผีนี่เองครับ ผี Ghost. โอเค Everyone repeat after me. Ghost. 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 Okay, good. How do you spell? G H O S T. Ghost. G H O S T. Ghost ก็คือผีนะครับ ผีนะครับ ครับ ผีนะครับ <coughs> Witch. Witch คืออะไรครับ ใช่ครับ ก็คือแม่มดนะครับ ที่ขี่ไม้กวาดนะครับ โอเค everyone repeat after me. Witch. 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 Okay, how do you spell? W I T C H. W I T C H. Witch. Witch นะครับ แม่มดนะครับ Next, Mummy. Mummy. Okay, everyone repeat after me. Mummy. Mummy. Okay, good. What does this mean? Mummy. Mummy ก็คืออะไรครับเด็กๆ ก็คือผีอีกประเภทหนึ่งนะฮะที่เราเรียกว่ามัมมี่นะครับ โอเค good. Repeat after me. Mummy. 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 Good. Okay, how do you spell? M U M M Y. Mummy. Okay, one more time. M U M M Y. Mummy. Mummy. Okay, good. Cauldron. Cauldron คืออะไรครับ Cauldron ก็คือหม้อต้มนะครับ หม้อต้มอะไรครับ อันนี้แม่มดจะใช้ต้มอะไรครับ Cauldron ก็คือแม่มดจะใช้หม้อนี้ต้มยานะครับ หรือน้ำนะครับ ที่จะใช้ทำเสน่ห์หรือทำอะไรนะครับ โอเค Repeat after me everyone. Cauldron. Cauldron. Okay, good. How do you spell? C A U L D R O N. Cauldron. One more time. C A U L D R O N. Cauldron. โอเค ก็คือหม้อต้มยานะครับ หม้อต้มยาหรือหม้อต้มน้ำของแม่มดนะครับ โอเค next โอเค ภาพนี้นะครับ เราจะเจอกันเยอะมากเลยนะครับ ในวันฮาโลวีนของเรานะครับ จะต้องมีอันนี้เลยก็คือ Jack O' Lantern โอเค everyone repeat after me. Jack O' Lantern. Jack O' Lantern. Okay, good job. Okay, how do you spell?
J A C K O L A N T E R N Jack O Lantern Jack O Lantern โอเค คืออะไรครับ Jack O Lantern ก็คือ คือฟักทองนะครับ ฟักทองผีนะครับ ที่เขาแกะรูปสลักเป็นรูปผีนะครับ เขาเรียกว่า Jack O Lantern นะครับ โอเค good job. Next. Cemetery Cemetery Okay, everyone repeat after me. Cemetery Cemetery. Okay, good. How do you spell? C E M E T E R Y Cemetery. Again, C E M E T E R Y Cemetery. What does it mean? Cemetery คืออะไรครับ เด็กๆ นี่นะครับ จะเป็นสุสานนะครับ สุสานนะครับ โอเค good job. Next. ครับต่อไปนะครับจะเป็นโครงสร้างประโยคนะครับ ถ้าเราจะถามว่าใช่อันนี้ไหมนะครับ ให้เราใช้ประโยคที่ว่า is it a นะครับ แล้วตามด้วยสิ่งของหรือตามด้วยสิ่งนั้นนะครับ อย่างเช่น อันนี้นะครับก็คือ is it a mummy? Is it a mummy? เป็นประโยคคำถามนะครับ Is it a mummy? ถ้าใช่เราก็ตอบว่า yes, it is. ถ้าไม่ใช่เราก็ตอบว่า no, it isn't. โอเคครับ ถ้าใช่เราพูดว่า yes, it is. ถ้าไม่ใช่เราพูดว่า no, it isn't. โอเคครับ แล้วเราไปดูกันนะครับว่าเราจะมี practice ให้เราทำอะไรบ้างนะครับ Is it a mummy? Is it a mummy?
What is your answer? No, it isn't. ใช่ครับ เราต้องตอบว่า no, it isn't เพราะว่าเขาถามว่าใช่มัมมี่ไหม เราก็ตอบไปว่าไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่มัมมี่ เพราะว่าอันนี้เป็นอย่างอื่นไปนะ อันนี้ไม่ใช่มัมมี่นะครับ ถ้าใช่ก็ตอบว่า yes นะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ เราก็เลยตอบว่า no, it isn't. โอเค good. Next. โอเค ภาพนี้นะครับ Is it a mummy? ตอบว่า yes, it is. โอเค ถูกต้อง เพราะว่าอันนี้ก็คือมัมมี่นะครับ Is it a mummy? อันนี้เขาถามว่าอันนี้ใช่มัมมี่ไหม อันนี้ก็ใช่นะครับ ตามรูปก็คือใช่ เราก็ตอบว่า yes, it is ครับ ถ้าใช่เราก็ตอบว่า yes, it is ครับ โอเค good. โอเค เรามาทดสอบกันนะครับ ว่าภาพนี้จะตอบว่าอะไรนะครับ Is it a devil? Is it a devil? คำตอบคืออะไรครับ Devil Devil ก็คือคืออะไรครับ ใครจำได้ไหมครับ Vocabulary ของเรา Devil ก็คือปีศาจนะครับ ภาพนี้ใช่ปีศาจไหมครับ ภาพนี้ไม่ใช่ปีศาจนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงตอบว่า no นะครับ no, it isn't. No, it isn't นะครับ โอเค good. โอเค Is it a witch? Is it a witch? ใช่ไหมครับ Witch คืออะไรครับ Witch อะไรที่ขี่ไม้กวาดนะครับ คืออะไรครับ ก็คือแม่มดนะครับ witch ก็คือแม่มดนะครับ แต่ภาพนี้ก็ใช่แม่มดไหมครับ ไม่ใช่นะครับ เราก็เลยตอบว่า yes ใช่ใช่ เราก็ต้องตอบว่า no, it isn't นะครับ no, it isn't ครับ โอเคครับ ต่อไปครับ Is it a ghost? Is it a ghost? ใช่ไหมครับ ภาพนี้คืออะไรครับ Ghost โอเค ใครตอบ yes ใครตอบ no โอเค ภาพนี้ต้องตอบว่า no นะครับ No, it isn't เพราะว่าไม่ใช่ ghost ghost ก็คือผีนะครับ แต่ภาพนี้ก็คือปีศาจนะครับ devil นะครับ ภาพนี้ก็คือปีศาจ เราก็ต้องตอบว่า No, it isn't นะครับ ครับผม Good job. Next ครับสุดท้ายนี้นะครับจะเป็น homework ของเรานะครับ ครูจะมีใบงานให้เด็กๆนะครับ โดยที่จะมีทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ ให้นักเรียนตอบว่า yes, it is หรือ no, it isn't นะครับ ว่าใช่ตามที่ภาพในแต่ละภาพในแต่ละข้อนั้นไหมครับนะครับ แล้วเราก็ทำเสร็จแล้วเราก็มาส่งคุณครูประจำชั้นนะครับ ครับผมขอบคุณครับ Goodbye, see you again, everyone.